ใครเริ่มก่อนกันแม่
เราเราเริ่ม
สีลิปสีเดียวกับเบลล่า
เริ่มก่อนเลย
เราไม่เหมือนกัน
ไม่ด่ามาแล้วมัน
ไปช็อต feel มากอ่ะ
อ่ะ เราเริ่มเริ่มเริ่มกันเลยเดี๋ยวมันจะไม่จบสามสองหนึ่งมา
สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยวันนี้กับเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ใน Prime เป็นยังไงคะแต่วันนี้บอกตื่นเต้นกันมาก
ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่
ตัวแม่เวอร์ยังไงคะคุณเบลล่าคุณไบรท์
เอาเบลล่าไบรท์โปรเจกต์นี้
ค่ะ
เอาโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ยังไง
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเออเกือบปีแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วค่ะ เพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่ไวฟ์การทำงานนักแสดงต่างๆนะคะแล้วก็มันเป็นความปั่นป่วนด้วยที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ Congrats My Ex ค่ะ
พี่ไบร์ทล่ะพี่ไบร์ทล่ะครับพี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากนะจริงๆเป็นอีกเป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแบบว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการถ่ายทำแล้วก็ขอบคุณที่ขอทำให้
อย่าจูบฉันนะ
ซีนหวาน
เร็ว
ขออีกทีนึงขอคนใหม่ขอคนใหม่ขอคนใหม่
เอาใหม่สามสองหนึ่ง
ซีนหวาน
อ๋อ น่ากลัว
เออแล้วเรื่องเรื่องนี้ยังไงเออ
จริงๆเขาคู่กันสองคนนะ
หรอ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
ไอ้แม่ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นซีรีส์วายอ่ะยูริ
วาย
ยูริผม
ภาษาในเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
นะ
เค้ก
เดี๋ยวคนไม่ดูค่ะ
อ่ะเล่าเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่ไบร์ทหรือพี่พี่เบลก็ได้
นี้ก็เออ เบลรับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่าค่ะโดยที่มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ไหมคะรวมถึงแบบเออระหว่างที่ระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนนึงของเรา มาช่วยงานของเราค่ะก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย ซึ่งทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมากระหว่าง รวมถึงเราที่ยัง move on ไม่ได้เรายัง move on ไม่ได้
ส่วนฉัน
ยังไงนะ
move ไปกินอาหารค่ะ
ไม่เข้าฉากเลยเหรอไม่เข้าฉากเลยเหรอ
โอ้ย
อร่อย
เข้าฉากเนี้ยคือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
ในกอง
ในกอง
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ทำงานเราสังคม
อ่าไม่ไม่กับบทบทแฟนเก่าเป็นยังไงครับเรื่องการบทเริ่มบทบาท
ก็จริงๆเล่นเป็นอย่างที่บอกเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริงๆตอน ที่ ไม่รู้ spoil ไปนะหมายถึงว่าตอนที่เหมือน จบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็ ก็ก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ย
แต่ยังมีเยื่อใยยังมี
แต่ว่าเราก็ยังไม่ move on เหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ไปดู
อ่าเดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะมีความแบบเล่น comedy
นั่นแหละ
แต่ feel เราเราก็ดูแบบว่าเออมันก็ได้ comedy ของเขาแต่มันก็ยังมีความ keep character ความเท่หรืออะไร
ความ keep
ในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนั้นมันเป็นรสชาติที่มันน่าดู
ดูแล้วเหรอเรา
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้น
เต้น
ง่ายเหรอ
เขาบอก
นี่นี่นี่จะ
เมื่อกี้เขาเขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกอ่ะให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการเต้นของเขา
อธิบายการเต้นของไบร์ท
จริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้างนี่ก็ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่นช่วยน้องแต่พอเราได้ซ้อมด้วยกันไปแล้ว ปรากฏว่าผิดคาด
เต้นดีมาก
หนักกว่าที่คิดอีก หนักสุดๆก็คนละก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะแบบจะเป๊ะเลยว่า สิบเอ็ดโมงเสร็จประมาณสี่โมงเย็นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็น กินข้าวพักพักกินข้าวเมื่อไหร่พี่
อยากพักตลอด
พักพักกินข้าวกี่โมงพวกคนไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหมก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำมันจะเล่นเจ็ดเจไปเดินเจ็ดแต่ของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่า
ไปชาร์จแบต
จำเลยอยาก
แต่ว่าในกองในกองเขาบอกว่าเฟิร์นนี่ก็คือทำหน้าที่เป็นโค้ช acting ให้กับทุกคนแล้วก็การเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อย อันนี้เบาไป ขอเล่นระดับ แปดจุดสอง คือต้องบอกด้วยว่าความความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย แปดจุดสอง นะพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเก้านะไบร์ทพี่เอาแค่ แปดจุดสอง น้องจะค่อยๆเรียนรู้
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโห entertain แบบใหม่
เออขายของให้หน่อย
อาเบจ๋า
ยังไม่ไปจ้า
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
อาเบจ๋าการร่วมงานกับฝั่งบอลลีวูดเป็นไงบ้างจ๊ะ
เออเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ มากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลลีวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลยเพลงเพลิงอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆแน่ๆอะ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วยคือตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนทูตสัมพันธวไมตรีจริง ๆ ที่ทำให้แบบชาวชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยอ่ะได้แบบเออทำงานด้วยกันใช่
เราทำหน้าที่ทูตในกองด้วยเหรอ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
พูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
อาทิเช่นอาทิเช่น
Hi you hungry? I have this so very sweet.
หวานสุด
เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากว้าวให้เขาเลย คือพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย
เออ
คนในเขาก็จอยกันอยู่แล้วแหละแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
ตอนนี้มา
แล้วก็
ปั๊บปั๊บปั๊บมาเออ
enjoy สนุกสนาน
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับ
กับอันนี้ผลงานเรื่องแรกของพวกเราที่คู่เจอกันด้วย
โอเคครับ ได้ครับผม CongratsMyEx นะครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผมก็อย่างที่บอกพวกเรานักแสดงทุกคนแบบตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆและที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากพวกผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกคล้ายๆกับที่พวกเรารู้สึกแน่นอนยังไงฝากด้วยครับผม สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ Prime Video ครับ
เย้ เก่งมาก
คนนี้โทษนะคะนักข่าวคนนี้เย่ค่ะแต่ตอนถามแล้วไม่ฟังคำตอบค่ะ
โดนแฉแล้วหนึ่ง
หยุด
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ทางงานยิ้มมองกล้อง เคลื่อนไหวได้ และจังหวะนี้ภาพ insert นะคะก็คือทางงานบีมาว่าไบร์ทจะโชว์ step เต้นนี่โอ้ยังไง
ด้วยค่ะ
ยังไงล่ะ เออ
อะไรเต้นอะไร
เออได้เลย
เต้นอะไร
เดี๋ยวไปดูในนั้นนะ
เออปรากฏไม่มี
ใน Prime Video
ตัดออก
โอเคเนาะ
เรียบร้อยนะคะที่สื่อมวลชน
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวจะไม่ทันหนังฉายโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ไบร์ทค่ะเดี๋ยวพี่ไบร์ทออกไปถ่ายรูปแป๊บนึงมา